มีการขุดพบกระดูกมนุษย์นะคะแล้วก็หลากหลายชิ้นส่วนที่คาดว่าจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์มีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 5,000 ปี บริเวณอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ นายนิวัฒน์วัฒนายมณพร นายมนัทวุฒิชูแสง ชมรมคนรักถ้ำกระบี่สำรวจบริเวณถ้ำเขาป่าปก บ้านทุ่งไพร ในตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ หลังจากพบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ กรามฟันกะโหลกศีรษะกระดูกแขนขา และยังมีเศษภาชนะดินเผาหลากหลายรูปแบบค่ะ ซึ่งในพื้นที่เนี่ยพบว่ามีลักษณะของภาชนะที่มีทั้งลายเชือกทาบแบบเรียบแบบเขียนลาย ผิวภาชนะมีทั้งสีดำสีแดงน้ำตาล มีเครื่องมือหิน ขวานหินกระจายอยู่เต็มถ้ำนะคะ มีร่องรอยการขุดร่อนเอาดินขี้ค้างคาวไปทำปุ๋ย แต่ได้ทิ้งเศษกระดูกเศษภาชนะดินเผา
มาแล้วก็มากองเอา
ที่คาดว่าจะมีอายุอยู่ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์หรืออาจจะเก่าแก่กว่านี้เอาไว้ค่ะชมรมคนรักถ้ำกระบี่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ำแห่งนี้อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณหลายยุค
ขึ้นมาชาไปนิดนึงชาวบ้านขึ้นมา
เนื่องจากพบว่าลายภาชนะเครื่องปั้นดินเผามีความหลากหลายแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยได้รายงานให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งระดับจังหวัดสำนักศิลปากรที่ 12 นครศรีธรรมราช ซึ่งดูแลพื้นที่จังหวัดกระบี่เข้ามาตรวจสอบต่อไปค่ะ